ฮาเลลูยา <laughs> ได้รับการหนุนใจไหมคะพี่น้อง อาเมน เสียงเบามากเลย ค่ะ เชิญนักดนตรีนะคะ แล้วก็ เชิญพี่น้องนะคะ ที่เราจะยืนขึ้นด้วยกัน เราจะนมัสการพระเจ้านะคะ ในเวลานี้ด้วยกัน เพลงลูกหยีนะ ที่แห่งนี้เด้เพลงลูกหยี มีชื่ออยู่นะ ได้เขียนไว้ ใช่ มีชื่อกับเพลงอยู่ด้วยกันอยู่ที่แห่งนี้ ค่ะพี่น้องเรามีความสุขนะคะ ที่เราได้เข้ามาสู่พระนิเวศของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้บอกกับเราไว้ว่า คนเหล่านี้เราจะนำมายังภูเขาบริสุทธิ์ของเรา และกระทำให้เขาชื่นบานอยู่ในนิเวศอธิษฐานของเรา เครื่องเผาบูชาของเขา และเครื่องสักการะบูชาของเขาจะเป็นที่โปรดปรานบนแท่นบูชาของเรา เพราะนิเวศของเราเขาจะเรียกกันว่านิเวศอธิษฐานสำหรับบรรดาชนชาติทั้งหลาย เราจะชูมือขึ้นต่อนิเวศหลังนี้ เพราะว่าที่แห่งนี้เรารอคอยพระเจ้าของเรา เราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน โอ้องค์พระเจ้าช่วยผู้ข้า พระพักตร์พระองค์ส่องลงมา พระทัยพระองค์ล้นด้วยรักและพระเมตตา พระวิญญาณได้ทรงเรียกชื่อข้า โอ้พระวิญญาณทรงเจิมข้า ให้ความรักนั้นทรงทับข้า โอบล้อมด้วยรัก พระวิญญาณทรงอยู่ในข้า ให้วิญญาณข้าเหมือนดังพระองค์ ชีวิตนี้ข้ารอ ค่ะเชิญพี่น้องนั่งลงค่ะ ค่ะเวลาต่อไปนะคะเราจะมาฟังพระคำของพระเจ้านะคะผ่านทางผู้รับใช้นะคะที่จะขึ้นมากล่าวถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้าท่ามกลางเรานะคะเรียนเชิญคุณปภาดาวงระบำเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ อาเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ในวันนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะที่จะมาฝึกเทศนาในครั้งนี้นะคะ พวกเรานะคะเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งการอวยพรที่มาจากพระเจ้าใช่ไหมคะ อาเมนค่ะพวกเราทุกคนเฝ้ารอคอยพระเจ้าใช่ไหมคะ อาเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ มีใครเคยพูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำก็ได้บ้างคะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดน้ำหนักก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอ่านพระคัมภีร์ก็ได้ ใครคะ สารภาพมา <laughs> ค่ะ พวกเรานะคะต่างที่จะมี การที่เลื่อนไปหน่อย ยืดไปอีกหน่อย เพราะคิดว่าตนเองนั้นยังไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะทำเลยก็ทำได้ใช่ไหมคะ อาเมน วันนี้นะคะจึงจะมาแบ่งปันนะคะ ในหัวข้ออย่ารอให้ทุกอย่างสายเกินไปค่ะ คำว่าสายเกินไปนะคะ คือความหมายแปลว่าช้า ช้าเกินไป ช้าเกินที่จะแก้ไข สุดที่จะแก้ไข นั่นแสดงว่าเราไม่มีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขได้ ไม่สามารถที่จะกลับไปยังจุดจุดนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นที่เราจะทำได้นะคะ เรานะคะมักจะตระหนักว่าวันเวลาของเราในโลกนี้นะคะ ก็เรื่อยๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปเปล่าๆนะคะ จนลืมไปว่าเวลาของโลกใบนี้ของเราแต่ละคนนะคะ มีจำกัด มันน้อยลงนะคะ มีใครที่จะมีอายุเพิ่มมากขึ้นบ้างคะ ไม่มีเลยนะคะ <laughs> เราจะมีแต่อายุที่น้อยลง น้อยลง น้อยลง เราจะหมดไปทีละหนึ่งวัน ทีละหนึ่งวัน จนถึงอายุขัยของเรา วันนั้นที่พระเจ้าเสด็จมา หรือว่าพระเจ้ามารับเรา จริงไหมคะ อาเมน ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจะต้องวางแผนนะคะ ในการใช้ชีวิตของเราให้ดีนะคะ ในแต่ละวัน เราควรที่จะทำความดี มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ ไม่ควรที่จะผัดวันประกันพรุ่ง เพราะการที่เราผัดวันประกันพรุ่ง นั่นคือการที่เราน่ะทำลายโอกาสของเราเองที่จะก้าวไปสู่การเกิดผล อาเมนนะคะ อย่ารอให้ทุกอย่างสายเกินไป พระเจ้าตรัสอะไร พระเจ้าจะตรัสอะไรกับเรานะ เอ๊ะ พระเจ้าจะตรัสอะไร ค่ะ ในสดุดีนะคะ บทที่ 90 ข้อที่ 12 นะคะ ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันของตน เพื่อพวกข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญาให้พวกเราอธิษฐานถึงพระคำร่วมกันค่ะ พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าสำหรับพระวจนะคำนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ที่จะทรงโปรดสอนพวกเราเถิดพระองค์เจ้าข้าที่เรานั้นจะเข้าใจความล้ำลึกของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าให้เรานั้นที่จะอย่าปล่อยให้เวลาของเรานั้นผ่านไปเปล่าๆพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดสอนลูกพระองค์เจ้าข้าในการวางแผนในการใช้ชีวิตด้วยเถิดพระเจ้าขอให้พระวจนะคำที่ลูกจะกล่าวต่อไปและในคำเทศนาต่อไปนี้พระองค์เจ้าข้าเป็นไปในการทรงนำของพระองค์พระองค์เจ้าข้าฝากมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะเราอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเปล่าๆอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆเราอย่ารออะไรบ้างพระเจ้าบอกว่า 1. อย่ารอในการประกาศพระคุณความรักของพระเจ้า อาเมนนะคะเราควรที่จะต้องประกาศความรักพระคุณความรักของพระเจ้าเพราะนั่นคือหน้าที่ของเรา ใช่ไหมคะนั่นคือหน้าที่ของเราที่จะต้องบอกเรื่องราวความรักของพระเจ้าให้กับผู้คนทั้งหลาย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นสถานที่แห่งนี้แหละแล้ว เรานั่งฟังอยู่ด้านล่างเรารู้สึกเสียใจมาก นักเทศได้เล่าถึง สถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นคริสตจักร เราก็มาคริสตจักรกันแบบนี้แหละปกติเข้ามานมัสการพูดคุยกันสามัคคีธรรมกันแล้วเราก็ออกไป แต่มีแววตาแววตาหนึ่งที่มองอยู่ไกลๆแต่งตัวโทรมๆเป็นคุณลุงวัยชรา ก็ได้แต่มองว่าพวกเขาทำอะไรกันเนาะทำไมเขาดูมีความสุขจัง อยากเข้าไปอยู่ตรงนั้นจังจะมีใครมาชวนฉันบ้างไหมนะ แต่เราผู้ที่อยู่ด้านในเราก็ใช้ชีวิตกันปกติ ซึ่งไม่เคยที่จะสังเกตรอบข้างเลย คุณลุงก็คอยมองอยู่ไกลๆวันเวลาผ่านไปผ่านไปคุณลุงก็ได้แต่มาคอยมองดูมองดูทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์โอ้คริสเตียนเป็นยังไงนะได้แต่เฝ้ามองดูจนกระทั่งวันหนึ่งคุณลุงหายไป สมาชิกในคริสตจักร จึงเอ๊ะคุณลุงคนนั้นหายไปไหน น่าเสียใจนะคะ เขาเสียชีวิตไปแล้ว ในขณะที่เราฟังนะคะ เรารู้สึกเสียใจมาก และเรา อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้กับคริสตจักรของเราฉันนี่แหละที่จะเป็นคนไปชวนลุงเข้ามา อาเมนนะคะอาเมนค่ะเราอย่าปล่อยให้ผู้คนข้างนอกที่จะมองเราเฉยๆ ให้ได้แต่มีความสงสัยว่าข้างในเขาทำอะไรกัน เราอยากจะให้เรานั้นมีหัวใจในการประกาศนะคะเราอย่ารอเลย เราไม่ต้องบอกหรอกว่ารอเราพร้อมกันนะ เราไม่ต้องเลยเราสามารถบอกได้เลย ในทิโมธี บทที่4ข้อที่2จงประกาศพระวจนะจงทำอย่างขมักเขม้นทั้งในขณะที่มีคนสนใจและไม่สนใจจงชักชวนตักเตือนและหนุนใจด้วยความอดทนและด้วยการสั่งสอนอย่างเต็มที่ ในเวอร์ชั่น1971นะคะบอกว่าขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส ดังนั้นนะคะเราทำได้เลยค่ะพระเจ้าไม่ได้บอกว่ารอก่อนนะลูกพระเจ้าบอกว่าทำได้เลยมีโอกาสก็ทำได้เลยไม่มีโอกาสก็ทำได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะออกไปประกาศอาเมนไหมคะอาเมนค่ะเราจะประกาศยังไงล่ะก็เราทำไม่เป็นน่ะ ง่ายมาก หนึ่งเลยค่ะบอกถึงพระคุณความรักของพระเจ้า ว่าพระเยซูคือใครพระเยซูคือพระเจ้า ที่ลงมาเป็นมนุษย์ตายบนไม้กางเขนและฟื้นใหม่ในวันที่3การตายครั้งนี้ไม่เปล่าประโยชน์แต่การตายครั้งนี้เป็นการที่ชำระบาปให้กับพวกเราให้เรารอดให้เรามีความรอดแล้วก็ให้เราเชื่อมั่นในชีวิตหลังความตายคือชีวิตนิรันดร์ที่อยู่บนสวรรค์ง่ายไหมคะ ง่ายแค่นี้เองให้เราบอกไปเลย แล้วเราไม่กล้าจังเลยเราไม่กล้าจะพูดเรื่องนี้จังเลยเราจะประกาศอย่างอื่นได้ยังไง การประกาศ เราก็ช่วยเหลือเขา นั่นถือว่าเป็นการประกาศเราคอยสนับสนุนเขาช่วยเหลือเขา คุณป้ามีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ โรงทานแห่งนี้คุณป้าเดี๋ยวหนูตักข้าวให้คุณป้าเดี๋ยวหนูตักกลับให้นะคะ คุณป้าค่อยๆเดินนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการประกาศ และที่สำคัญเลยคือการใช้ชีวิตตัวเองให้เป็นแบบอย่าง สังเกตนะคะเมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้าแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไป นั่นแหละค่ะเป็นใบประกาศที่ดีที่สุดเลยอาเมนค่ะ2 ทิโมธีนะคะบทที่4ข้อที่5แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่องจงอดทนต่อความทุกข์ยากจงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงทำภารกิจของท่านให้ครบบริบูรณ์พระเจ้าบอกว่าให้เราหนักแน่นและมั่นคงเพราะฉะนั้นอย่าให้เราเหลาะแหละนะคะ ถ้ามีคนมาแบบเอ้ยคิดเหรออย่างงู้นอย่างนี้ให้เรามั่นใจเลยเพราะเรามีพระเจ้าของเราอาเมนนะคะแล้วขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคริสตจักรของเรานะคะที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของพันธกิจตอนนี้เราทำโรงทานพี่น้องทั้งหลายนะคะหลั่งไหลเข้ามานะคะปรารถนาที่จะอิ่มท้องแต่เรานะคะ เติมจิตวิญญาณของเขาให้เต็มด้วยพระวจนะคำเข้าไปพูดคำหนุนใจเขาไปสนับสนุนเขาช่วยเหลือเขาแม้เรื่องเล็กน้อยแล้วก็ยิ้มให้เขาทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างนี่แหละค่ะพระเจ้าบอกว่าอย่ารอในการประกาศความรักของพระเจ้าอาเมนค่ะอย่างที่สองเลย อย่ารอที่จะหนุนใจสมาชิก ในวันนี้ใครพาสมาชิกมาบ้างคะ ในฮีบรูบทที่3ข้อที่12ถึง13นะคะนี่แน่พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อคือใจที่พาหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนแต่จงหนุนใจกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านที่จะมีใจดื้อรั้นเพราะการล่อลวง พระเจ้าบอกว่า ตลอดเวลานะคะเราต้องหนุนใจกันตลอดเวลานะคะเพราะเรียกว่าวันนี้เพราะฉะนั้นต้องรอไหมคะ ไม่ต้องรอ ดังนั้นการที่เราจะหนุนใจพี่น้องค่ะเราไม่ต้องรอเลยเราสามารถทำได้เลยไม่มีคำไหนเลยที่พระเจ้าบอกว่ารอก่อนนะปล่อยให้เขาทุกข์ระทมใจแบบสุดๆเลยแล้วค่อยไปหนุนใจ อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยค่ะอย่ารอให้เขา ทุกข์ระทมใจไปมากกว่านั้นเลยค่ะ ให้เรานะคะหนุนใจกันซึ่งกันและกันนะคะ เรานะคะเป็นครอบครัวเดียวกันโดยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้การที่เราเข้ามาอยู่ในคริสตจักรเดียวกันนะคะเปรียบเสมือนนะคะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน แน่นอนว่าพี่น้องมีครอบครัวถ้าเป็นพี่น้องกันก็อาจจะหยุมหัวกันบ้างจริงไหมคะ <laughs> เราอาจจะงอนพ่อบ้างเราอาจจะเบื่อแม่บ้างบ่นมากจังเลยเราอาจจะเบื่อคุณป้าคนนั้นน่ะชอบบุริจี้เราจังเลยแต่เราปฏิเสธความเป็นครอบครัวได้ไหมคะ ไม่ได้เราปฏิเสธความเป็นครอบครัวไม่ได้ในเมื่อเรามามีความเชื่อเดียวกันไม่ว่าเขาจะ เป็นยังไงนั่นคือเขาคือครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับเขาได้ในทุกสถานการณ์และหากวันใดนะคะที่เขา พลั้งพลาดไปกระทำในสิ่งที่ไม่สมควรเราควรจะตักเตือนเขา ด้วยใจที่เราอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงอาเมนนะคะ แต่ว่าถ้าคนนั้นที่เราอยากจะเตือนนะคะเขายังเด็กอยู่ในฝ่ายวิญญาณ ให้เรานะคะที่จะบอกผู้ปกครองของเขาจริงไหมคะถ้าใครที่ เป็นคุณพ่อคุณแม่นี่ก็จะรู้ดีว่าเวลาลูกของเราดื้อน่ะ เวลาลูกของเราดื้อน่ะเราก็จะเตือนเขายังไงเขาจะมีวิธีการในการตักเตือนเนาะสมมติว่าเด็กคนนึงดื้อเราแจ้งตำรวจได้เลยไหมคะ <laughs> โหดเหี้ยมมากค่ะ <laughs> ค่ะเราก็ควรที่จะแจ้งผู้ปกครองผู้ที่ดูแลเด็กคนนั้นนะคะเพื่อที่จะตักเตือนเขาอย่างเหมาะสมเพราะแต่ละคนนะคะ จะ รับในการตักเตือนได้ไม่เหมือนกันบางคนต้องพูดจาอ่อนหวานบางคนต้องตะล่อมหน่อยบางคนดุดันเลยเฮ้ยเอ็งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองของเขานะคะจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดนะคะ ค่ะในฮีบรูบทที่10ข้อที่24ถึง15และขอให้พวกเราพิจารณาดูเพื่อที่จะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัยจงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วอุ้ยพระเจ้าบอกว่าต้องรีบหนุนใจกันเพราะว่าวันเวลาของเราน้อยลงน้อยลงแล้ว ถ้าสมมติว่าเรารอ พี่น้องไม่มาโบสถ์เลยพี่น้องคนนั้นไม่รู้เป็นอะไรเราไม่รู้เรื่อง ไม่มาโบสถ์เลยเราก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็มา วันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว เราจะรู้สึกเสียดายไหมคะ เสียดายกับโอกาสนี้ไหมคะ ทำไมเราไม่ได้ไปหนุนใจเขาเลย เรารู้สึกเสียดายจังเลย เราอยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่าช่วงเวลาของเรานะคะ มีจำกัดของแต่ละคนมีจำกัดนะคะ อายุโดยประมาณนะคะ ก็อายุของมนุษย์เราโดยประมาณจะอยู่ที่ 70 ถึง 80 ปี ใครที่มีอายุมากกว่านั้นก็เป็นกำไรชีวิตแล้วค่ะ อาเมนนะคะ ค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เห็นนะคะ การเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ เรารู้สึกว่า เรารู้สึกเสียดายจัง ทำไมนะ ชีวิตอะมันไวเหลือเกิน แค่นอนอยู่เฉยๆ ร้อนแดดก็ตายแล้ว เลิกงานขี่มอไซค์ก็ตายแล้ว ทำไมชีวิตมันไวเหลือเกิน อย่างนั้นเรามองดูตัวเราเองว่าเราจะถึง70ไหม แล้วกว่าเราจะถึงวันนั้น หรือวันที่พระเจ้าเสด็จมา เราทำอะไรหรือยัง เราก็ กลับมาใคร่ครวญชีวิตของตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าก็บอกให้เราประกาศเรื่องความรักของพระเจ้า หนุนใจสมาชิก และ3ค่ะ พระเจ้าบอกว่าอย่ารอที่จะสละบางอย่างในชีวิต สละคืออะไรคะ สละ คือผลไม้รสหวานนะคะ แต่ว่าทุกระกำช้ำใจนะคะ มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ <laughs> ค่ะ อย่ารอที่จะสละบางอย่างในชีวิต สละหมายถึงการละทิ้ง ละทิ้งโดยไม่เสียดาย พระเจ้าบอกให้เราสละอะไรคะ เลวีนิติบทที่19ข้อที่4อย่าหันไปนับถือรูปเคารพ โอ้เราก็ไม่ได้กราบไหว้รูปปั้นอะไรแล้วนี่ ทุกคนมีความคิดยังไงกับรูปเคารพคะ มันก็คือรูปปั้นใช่ไหม เราไม่ได้กราบไหว้กันอยู่แล้ว อาเมนนะคะ เราเป็นคริสเตียนเราจะไม่กราบไหว้รูปเคารพทุกชนิดนะคะ และเราจะไม่ถือสิ่งใดนะคะ ที่จะ บูชามัน รูปปั้นมันไม่มีชีวิตนะคะ เพราะว่ารูปปั้นเหล่านั้นนะคะ มีปากแต่พูดไม่ได้ มีตาแต่ดูไม่ได้ มีหูแต่ฟังไม่ได้ ไม่มีลมหายใจในปากของรูปเหล่านั้น ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นก็เป็นเหมือนรูปเหล่านั้นนั่นแหละ ผู้ที่วางใจในรูปปั้นเปล่าๆน่ะ ก็เป็นเหมือนดั่งรูปปั้นนั่นแหละ พระเจ้าก็บอกชัดเจนนะคะว่ารูปปั้นที่ปั้นขึ้นมานะคะ ไม่มีการตอบสนองตอบกลับเลย ว่างเปล่า ไม่มีชีวิต ผู้ที่วางใจในรูปปั้นที่ว่างเปล่าก็ว่างเปล่าเช่นเดียวกันนะคะ ในสดุดีบทที่135ข้อที่15รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำเป็นผลงานของมือมนุษย์นั่นไง มิใช่รูปเคารพมิใช่เพียงรูปปั้นอย่างเดียวแต่เป็นเงินและทองคำ พี่น้องว่าเงินและทองคำสำคัญไหมคะ พี่น้องลองใคร่ครวญดูว่าพี่น้องสามารถจะสละเงินและทองคำนี้ ได้หรือไม่ เพราะว่าเงินก็ถูกสร้างโดยมนุษย์ มีปากไหมคะ มันพูดไม่ได้นะคะเงินพูดว่าเธอใช้ฉันสิ <laughs> มันพูดไม่ได้นะคะมันก็เป็นเพียงวัตถุที่เราใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของที่เราต้องการในโลกนี้พระเจ้าประทานเงินและทองคำมาให้เรา ตามที่เราควรจะได้ ใช้ซื้อของในสิ่งที่จำเป็น อเมนนะคะเราอย่าไปเทิดทูนเงินและทองคำเหล่านั้นเลยค่ะ พระทั้งหมดล้วนเป็นศูนย์กิจการของพวกมันไม่มีอยู่รูปหล่อของพวกมัน ก็เป็นแต่ลมและความว่างเปล่าอาเมน รูปเคารพเงินและทองคำ ว่างเปล่ามันไม่มีกิจการ มันเป็นเพียงรูปหล่อมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มันมีแต่ความว่างเปล่า พระเจ้าจึงบอกในมัทธิวบทที่6ข้อที่19ถึง20ว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวเอง ไว้ในโลกนี้เพราะว่าอาจจะเป็นสนิมและแมลงกินได้ใครเคยเห็น มอดกินเงินบ้างคะกระปุกออมสินไม้ไผ่แล้วก็หยอดแบงค์ไปวันหนึ่งเมื่อเต็มกระปุกก็เลยแกะมาดูสรุปว่ามอดกินหมดเลยค่ะ <laughs> เสียดายปวกนะคะกิน นอกจากจะกินไม้ไผ่แล้วก็ยังกินเงินด้วยนะคะ <laughs> อย่าไปหยอดในกระปุกไม้ไผ่นะคะ ค่ะอย่าสะสมทรัพย์สมบัติของเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลกนี้เพราะว่าอาจจะเป็นสนิมและแมลงก็กัดกินได้นะคะ แล้วก็ มีขโมยทะลวงลักเอาไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราควรที่จะเก็บทรัพย์สมบัติไว้ใน สวรรค์นะคะเพื่อที่จะไม่มีเหล่าแมลงนะคะแล้วก็ โจรนะคะที่จะมาแย่งชิงเอาไปได้นะคะ รูปเคารพอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่านคือการล่วงประเวณีการโสโครกราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพสิ่งเหล่านี้พูดตรงตัวเลยนะคะ ความโลภ การโสโครกการร่วมประเวณีตัณหาความปรารถนาชั่วทั้งหลายขอให้เราหลีกเลี่ยงด้วยนะคะนั่นถือเป็นรูปเคารพที่เราควรที่จะระวังนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะให้พี่น้องที่จะสละสิ่งของเหล่านี้ การเป็นตัวตนของตัวเอง ความโลภต่างๆความปรารถนาชั่วต่างๆเงินทอง สละเลยค่ะแล้วเดินตามพระเจ้าค่ะ ในข้อที่4นะคะอย่ารอที่จะกลับใจใหม่นะคะ ในมัทธิวบทที่4ข้อที่17นะคะตั้งแต่นั้นมาพระเยซูทรงตั้งต้นประกาศว่าจงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้วเราเริ่มที่จะเข้าใกล้แผ่นดินสวรรค์แล้วนะคะเรารอวันนั้นที่พระเจ้าเสด็จมาแล้วรอวันนั้นที่พระเจ้ามารับเรานะคะ ดังนั้นนะคะเรา อย่ารอเลยค่ะเราอย่ารอว่าพรุ่งนี้เราค่อยไม่ทำสิ่งนั้นก็ได้ไม่ได้ เราต้องรีบกลับใจในเมื่อ เราใช้ชีวิตในทุกวันนี้นะคะ เราได้มองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองมากมายอยากให้เรานะคะที่จะสารภาพต่อพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าเราผิดในเรื่องนี้ไปแล้วขอพระเจ้าที่จะนำการกลับใจใหม่ ฟื้นใหม่ อยากให้เราที่จะรอพระเจ้าหนูจะไม่สารภาพบาปในวันพรุ่งนี้หนูจะทำเลย เราต้องทำเลยทันทีนะคะ ให้คนอธรรมนะคะละทิ้งทางของเขาและคนชั่วละทิ้งความคิดของเขาให้กลับมายังพระยาเวห์และพระองค์จะทรงเมตตาและมายังพระเจ้าของพวกเราเพราะพระองค์ทรงมีการอภัยเหลือล้นขอบคุณพระเจ้าที่ทุกครั้งที่เรายอมแล้วพระเจ้าเราทำผิดไปแล้วพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะนำการกลับใจมาสู่เราด้วยเราทำด้วยตัวเองไม่ได้ พระเจ้าก็ให้อภัยขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่โกรธช้านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ดังนั้นนะคะเราอย่ารอเลยค่ะการที่เรานะคะ รอนะคะและไม่กลับใจใหม่นะคะก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นขุ่นมัวและอยู่ในบาปไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากจะสรุปให้พี่น้องนะคะคือ ถ้าเรากลับใจใหม่แล้วนะคะเราจะเป็นบุคคลนะคะที่จะไปเสริมสร้างหนุนใจสมาชิกได้ประกาศได้ดังนั้นนะคะใน4ข้อนี้นะคะอย่ารอที่จะประกาศอย่ารอที่จะหนุนใจสมาชิกอย่ารอที่จะสละบางสิ่งอย่ารอที่จะกลับใจใหม่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่ารอที่จะกลับใจใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างงานใหญ่แค่ไหนครอบครัวจะใหญ่แค่ไหนจุดเริ่มต้นคือตัวของเราเองดังนั้นเราควรเปลี่ยนที่ตัวเราเองเปลี่ยนจากคนที่บาป กลายเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่โดยพระเจ้านะคะ เหตุฉะนั้นนะคะ จงพิสูจน์การกลับใจใหม่ของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้น ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ ที่จะพิสูจน์กับพระเจ้าของเราด้วยผลแห่งน้ำมือที่เราทำออกมานะคะ ให้พระเจ้าได้เห็นว่าพระเจ้าเราพร้อมแล้ว พระเจ้าหนูกลับใจใหม่แล้ว พระเจ้า หนู พร้อมในวันนั้นที่จะมาถึงแล้ว อย่ารอให้วันนั้นสายเกินไปค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ให้พวกเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระวจนะคำของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ที่ตกลงในจิตใจของพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ดีที่ตกในใจที่เป็นดินที่ดีอุดมสมบูรณ์พระองค์เจ้าค่ะ ที่จะงอกงามด้วยผลของพระวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเตือนเราว่าอย่ารอ พระองค์เจ้าค่ะ เราจะไม่รอแล้วพระเจ้าเราจะไม่รอในการกลับใจใหม่พระองค์เจ้าค่ะ เราจะไม่รอพระเจ้า เราจะไม่รอในการสละชีวิต เราจะไม่รอในการสละบางอย่างในชีวิตพระเจ้า เราจะไม่รอที่เราจะหนุนใจพี่น้องพระเจ้า และเราจะไม่รอที่จะประกาศพระคุณความรักพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ในเวลานี้ พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ ที่เขานั้นจะเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณ ขอให้พระคำนี้พระองค์เจ้าค่ะที่จะตกในใจเขาพระองค์เจ้าค่ะ ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณความรักของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณลมหายใจพระองค์เจ้า ขอบคุณชีวิตพระองค์เจ้าค่ะ เราปรารถนารอคอยพระองค์ เมื่อวันเวลานั้นมาถึงพระองค์เจ้าค่ะ เราปรารถนาการชื่นชมยินดีบนสวรรค์พระองค์เจ้าค่ะขอ ลูกขอบพระคุณพระองค์ตลอดการแบ่งปันในครั้งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญทีมนมัสการค่ะ